ลูกค้าครับไอ้ที่ลูกค้าเห็นนี่นะจะเป็น mix ของบริษัทนากาชิทั้ง 4 รุ่นเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น 8 ช่อง ตัวนี้ 8 ช่องนะตัวนี้ก็ 8 ช่อง ตัวนี้ก็ 6 ช่อง นะ ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยนะ 16 ช่อง ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้การ USB ได้มีเอฟเฟกต์24 เสียง ถัดมาก็จะเป็นรุ่นนากาชิรุ่น 65 นะ ตัวนี้ก็เรียก 6 ช่อง 6 ช่องเล่นโปรแกรมได้ 99 เสียงนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เล่นการ์ด USB ได้นะ แล้วก็ถัดมาก็จะ 8 ช่องเหมือนกัน 8 ช่องตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นะ เป็นรุ่นเล่นโปรแกรมได้ 256 โปรแกรมเลยนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เล่นการ์ด USB ได้ ตัวนี้เป็นน้องใหม่ออกสดๆร้อนๆเลยนะก็ตอนนี้เป็น 8 ช่องเชื่อมต่อบลูทูธได้ โปรแกรมได้ 99 เสียงเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเฮียต้อยจะมาลองไมค์แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นวิธีการใช้นะ เสียงเป็นยังไงนะ เอาตัวนี้ก่อน วิธีต่อก็คือ อันนี้จะต่อเข้า pre นะลูกค้าก็ต่อเข้านี่ตอนนี้เป็นหัว XLR หรือว่าลูกค้ามีสายหัว mono ก็ได้นะ แต่เฮียต้อยใช้ XLR แล้วกันเพราะเดี๋ยวจะใช้จะ ตอนนี้ต่อเป็น XLR ไว้กันแล้วนะ อันนี้ทดสอบเรื่องไมค์ก่อน เอาเรื่องไมค์ก่อนนะ ไมค์ที่1ไมค์หนึ่งนะ ลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลย หรือใช้สาย XLR ก็ได้นะ เหมือนกันนะ อันนี้จะต้องใช้สายเป็น mono test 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 ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ อันนี้ก็คือ เล่นลายที่หนึ่งนะ ก็ลูกค้าก็เร่ง volume ของไมค์นะ ไมค์ก็มีไมค์ตัวนี้เป็น gain นะ gain สำหรับเอาไว้เร่งเสียงนะ เป็น gain นะลูกค้าเป็น gain ตัวนี้ balance ซ้ายขวา อันนี้จะเป็นแหลม ตัวนี้เป็นกลาง อันนี้เป็นเบส ตัวนี้ aux หนึ่งเรามาใช้ aux สอง effect effect ตัวนี้เป็น effect นะ effect aux ตัวล่างสุดเลยนะ อันนี้ก็เป็น volume ของไมค์ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกของไมค์เช็คทดสอบ ตัวนี้เป็นลากเสียง delay delay ลากเสียงนะ test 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 ตัวนี้ volume ของ effect test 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 เช็ค เช็คหนึ่งสองนะโม ตัสสะตัวนี้ก็เลือกโปรแกรมได้เลยนะ volume ตัวนี้ก็ลูกค้าก็เลือกเสร็จแล้วกดเลยฮะกด เช็คลูกค้าชอบเสียงไหนแล้วกดนะ ลูกค้าเหมาะสำหรับบางทีก็เสียงเราก็เอฟเฟกของเราไม่รู้เราใช้ตัวไหน เช็ค เช็ค test test ตัวนี้ gain ตัวนี้ลูกค้าต้องเปิดไว้นะ เปิดไว้ เปิดไว้ซ้ายฝาต้องเปิดไว้นะแล้วก็เร่ง volume ตัวนี้ฮะ ก็หลักๆก็ไมค์อยู่แค่นี้ฮะ ลายใครลายมันนะทุกลายเหมือนกันหมดนะลูกค้าจำไว้เลยฮะทุกลายเหมือนกันหมด นะ ลูกค้าเล่นลายนี้ก็ เล่นลายนี้เบสกลางแหลม ถ้าลูกค้าเล่นลายนี้ ก็ลูกค้าก็มาเล่นลายนี้ ถ้าลูกค้าเล่นลายนี้ ลูกค้าก็มาเล่นลายนี้ เดี๋ยวเฮียจะเปิดเพลงกับ mix ตัวน้องใหม่เลยนะ
ที่คอยสะอาดให้ ช้ำจางหายให้สายและสวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันเขียนใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี
คือลูกค้าไอ้ mix ตัวนี้ที่เฮียต้อยออกมาใหม่นะ เป็นตัว 8 ช่อง รับประกันให้ลูกค้า 1 ปีนะ เฮียต้อยออกแบบมาให้ลูกค้าไปเล่นง่ายง่ายที่สุดเลยนะตัวนี้นะเป็นกล่องเหล็กนะ รับประกันให้ลูกค้า 1 ปีด้วย เชื่อมต่อบลูทูธได้ลูกค้ากดไปที่โหมดเลยนะ แล้วก็เล่นการ์ด USB ได้นะเอฟเฟกต์99 เสียง 2,990 บาท ฟรีค่าขนส่ง ฟรีค่าขนส่งเนี่ยนะรับประกันให้ลูกค้า 1 ปีด้วย ตัวนี้ก็จะเป็น 8 ช่องเหมือนกันนะ ตัวใหม่รุ่นใหม่เหมือนกันนะ ก็เป็นนากาชินะ NK 2165นะ เอฟเฟกได้ 256 เสียงนะ โปรแกรมนะ ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ เล่นการ์ด USB ได้นะ ตอนนี้มี EQ ตัวนี้ก็รับประกันให้ลูกค้า 1 ปีด้วย 3,990 บาท 3,990 บาทก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 ช่อง ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะ เดี๋ยวเฮียต้อยจะลองเสียงไมค์ให้ดูให้ฟัง ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ อันนี้ก็เล่นลายนี้นะเอฟเฟกนะ เปิด gain ไว้ อันนี้ก็เบสกลางแหลม คอม มันเป็น gain นะ ตอนนี้เป็น gain test test ตอนนี้ต้องเปิด gain ไว้นะ เปิด gain ไว้ gain ตัวนี้ต้องเปิดไว้ตลอดเวลานะ Check test อันนี้เป็นเอฟเฟกสีฟ้านี่เป็นเอฟเฟก test volume ของเอฟเฟกฮะ test test check test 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 นี่เปิด gain ของเอฟเฟก test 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 check check ตัวนี้ลากเสียงนะ delay test ทดสอบ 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 ตัวนี้ได้ 256 เสียง ลูกค้าเลือกแล้วก็ล็อกเลยฮะ test check ทดสอบ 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 ลูกค้าลองเลือกดูว่าชอบเสียงว่าเราเหมาะกับเสียงไหนนะ test test นี่เป็น volume ของเอฟเฟกนะ volume ของ เสียงเอฟเฟกที่เราจะเล่นนะ ตัวนี้เป็น EQ นะ EQ ด้วยนะ EQ ก็ EQ ก็เหมือนผงชูรสนะ test check check test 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 1 2 3 4เดี๋ยวจะเปิดเพลงเครื่องนี้นะก็เอาจาก pre มาเลยนะ เอาจาก pre หรือจาก cross ก็ได้ เอามาเสียบเข้า ตัว mix ตัวนี้เลย เสียบเข้าไปเลยนะหรือว่าลูกค้าไม่มีลูกค้ามีสายอย่างนี้ก็ได้นะฮะ สาย mono ก็ได้ แต่ถ้า ใน mix ก็จะแถมสาย mono ให้ไปอยู่แล้วนะ ทุกตัวจะมีสาย mono เนี่ยแถมไปให้ทุกตัวเลยนะ แถมเข้าไปลูกค้าไม่มี XLR ลูกค้าก็ใช้สายตัวนี้ก็ได้ เชื่อมต่อบลูทูธลูกค้ากดไปที่ปุ่มนี้เลยฮะ นะบลูทูธก็ขึ้น ลูกค้าก็หาได้เลย เป็น mix ตัวนี้เลยนะ BT Mix เนี่ย
ทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นคอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้ใส สวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันเคียงใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี
ต่อมาจะเป็นรุ่นใหม่นะตัวนี้เป็น6ช่องนะก็เสียบเหมือนกันเนี่ย เสียบเหมือนกันเลย เฉพาะรุ่นนี้พิเศษนะจะมีแถมสาย XLR นะ จะมีแถมสายตัวสายไปเข้าทีวีเข้าโน้ตบุ๊กเข้าโทรศัพท์มือถือนะจะรุ่นนี้มีแถมสายนี้ให้ด้วย นะรุ่นนี้จะมีแถมสายให้ด้วยแถมสาย XLR แล้วก็แถมสาย XLR ทั้งชุดนี้เลยฮะรุ่นนี้พิเศษหน่อยแต่ลูกค้าต้องบอกถ้าเอารุ่นนี้ลูกค้าต้องบอกว่าไปใช้กับคอสและใช้กับปีถ้าใช้กับคอสต้อง XLR ผู้เมียถ้าใช้กับปี XLR ที่แถมไปเนี่ยจะเป็น XLR และอีกข้างหนึ่งจะเป็น mono อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น mono อย่างนี้นะแถมอยู่ในชุดหมดเลย เช็คเช็คตัวนี้ ได้โปรแกรมทั้งหมด 99 เสียงนะเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้นะตัวนี้เสียงเดียวนี่เป็น volume ของเอฟเฟกนะ test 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 เช็คเช็คโปรแกรมก็ลูกค้าก็เลือกได้ฮะเลือกเป็น 99 โปรแกรมฮะลูกค้าเลือกได้เลยฮะมันได้ 19 โปรแกรมฮะ อันนี้จะต้องเลือกเป็นโปรแกรมที่ 4 แล้วกัน test เช็คเช็คอันนี้ volume ของสีฟ้าเนี่ย volume ของ effect test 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 นะตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกฮะเอฟเฟกมัน gain effect ปุ่มนี้นะเป็น gain effect test ตัวนี้ปุ่มนี้เป็นเบส กลางแหลมตัวนี้เป็น gain นะ test เบส เช็ค กลางแหลม เป็น gain นะ test เป็น gain effect เอาไว้ที่ตรงเที่ยงแล้วก็ อันนี้ก็ volume ของเอฟเฟกฮะค่อยๆเปิดฮะค่อยๆเปิด เช็คแต่ gain นี้ต้องเปิดไว้นะ ถ้าไม่เปิดแล้วเสียงไม่ออกฮะ gain นี้ต้องเปิดไว้ เช็ค อันนี้ก็ volume ของไมค์นะ volume ของไมค์ test ปุ่มนี้ก็เช็คสัญญาณนะเช็ค test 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 เช็ค test test สีส้มนี้เขาไปเช็คสัญญาณ ทดสอบทดสอบ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเฮียต้อยเปิดเพลงให้ฟัง ตัวนี้ 4,990 บาทแถมสายเลยนะฟรีค่าขนส่งรับประกันให้ลูกค้า1 ปี เหมาะสำหรับนักดนตรีร้องเพลงคาราโอเกะถ้าจะเอาไป ร้องเพลงคาราโอเกะโดยตรงเลยนะลูกค้าเลือกตัวนี้เลย ตัวนี้เฮียต้อยออกแบบมาเพื่อจะร้องเพลงคาราโอเกะมันเอฟเฟกต์มันเพราะมากเพราะเลยฮะแต่ว่าไอ้สองตัวเนี้ย เหมาะสำหรับไปเปิดเพลง ก็คาราโอเกะก็ได้อยู่แต่ไอ้สองตัวเนี้ยเหมาะสำหรับไปเปิดเพลงมากกว่าตัวนี้ทั้งเปิดเพลงทั้งร้องเพลงคาราโอเกะเสียงเนี่ยเสียงก็จะเพราะมากเลยฮะ
ร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้ทรายได้สวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันเขียนใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี
ลูกค้าเปิดไมค์ลูกค้าต้องเปิด gain ก่อนนะเปลี่ยนแล้วก็ลูกค้าก็เปิด gain ไว้รอเลย เปิดไป gain ไว้รออันนี้เป็น volume ของไมค์นะ volume ของไมค์ทุกลายนะเหมือนกันหมดทุกลายเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยลูกค้าก็เล่น gain นะตรงปุ่มนี้ก็ต้องกดไว้นะกดถ้าไม่กดแล้วเสียงไม่ออกนะปุ่มแดงเนี่ยปุ่มนี้ก็ต้องกด นะ test test เอาเริ่มไล่ตั้งแต่ปุ่มล่างสุด balance ซ้ายขวานะตัวนี้ก็จะเป็น gain ของเอฟเฟกตัวนี้ aux 1 aux 2 aux 3อันนี้เป็นเบสนะอันนี้เป็นกลางสองตัวนี้เป็นกลางตัวนี้เป็นแหลมนะตัวนี้เป็น com นะ อันนี้เป็น gain เป็น gain นะลูกค้าก็ค่อยๆเร่ง gain เอฟเฟกก็จะสไลด์ตัวนี้ฮะสไลด์ของ effect test test volume effect แต่ลูกค้าต้องกดปุ่มนี้ด้วยนะ test test แล้วก็ลูกค้าอีกปุ่มหนึ่งลูกค้าห้ามลืม อันนี้ปิดเอฟเฟกเปิดต้องเปิดไว้นะ เนี่ยถ้าไม่เปิดเสียงเอฟเฟกไม่มาเห็นไหมปุ่มนี้ลูกค้าชอบลืมกันเปิดไว้เลยฮะไว้ที่เปียใต้เปิดไว้ตอนเที่ยงก่อน ตัวนี้ก็เป็นตัว delay ลากเสียง check test นะโม ตัสสะภะคะวะโตตัวนี้เป็น delay ลากเสียงนะเอาไว้ตรงเที่ยงก่อนก็ได้แต่ลูกค้าชอบโปรแกรมไหนลูกค้าก็เลือกเอา test แล้วล็อกไว้ฮะ ตัวนี้เป็นตัว top เลยนะตัวละ 9,500 ฮะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง เห็นไหม test check test อันนี้ก็ลูกค้าก็เลือกส่วนใหญ่ก็ใช้ test นะลูกค้าต้องเลือกโปรแกรมฮะ check test อันนี้เป็น gain ลูกค้าอย่าลืมเปิด gain ไว้ด้วยนะถ้าไม่เปิด gain นะเสียงเอฟเฟกไม่ไปเห็นไหม test ลูกค้าใช้ลายไหนก็ต้องเปิดลายนั้นนะเปิดไว้ที่ตรงเที่ยงก่อนก็ได้ test test check check เอาไว้เที่ยงก่อนค่อยๆปรับเอานะ test test check check ทดสอบทดสอบทดสอบ ตัวนี้ก็คือลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะกดไปที่โหมดเนี่ยนะเชื่อมต่อบลูทูธลูกค้าก็กดไปที่โหมดตัวนี้2ทีนะแล้วก็มากดนี่อีกตัวหนึ่งบลูทูธก็จะขึ้นมารอนะนี่ก็เรียกว่าสัญญาณบลูทูธขึ้นแล้วนะกดตัวนี้อีกทีหนึ่งเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้ลูกค้าก็เชื่อมต่อบลูทูธเลย ตัวนี้เลย BT Speaker ตัวนี้ พอเชื่อมต่อสัญญาณก็จะหยุด แล้วก็เปิดเพลงเลยฮะลูกค้า เอาเพลงเดิมแล้วกันลูกค้าอย่าลืมนะปุ่มนี้ต้องกดนะถ้าไม่กดเสียงไม่ออกนะปุ่มเนี้ยสำคัญนะก็มีลูกค้าหลายเจ้าซื้อมิกไปแล้วอ้าวทำไมเสียงไม่ออกอ่ะแอดมินลืมกดปุ่มนี้
แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
ก็คือตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้ 9,500 ฟรีค่าขนส่ง ก็เก็บเงินปลายทาง รับการให้ลูกค้า 1 ปี นักดนตรีหรือว่าพวก มืออาชีพควรเล่นตัวนี้ฮะควรเล่นตัวนี้แต่ถ้าเฮียต้อยแนะนำนะควรเล่นตัว mix 16 ช่อง พวกถัดมา ทุกอย่างรับประกันให้ลูกค้า 1 ปีหมด ถัดมาถ้าลูกค้าชอบร้องเพลง เน้นร้องเพลงนะ เอฟเฟกตัวนี้ก็ตัวท็อปเหมือนกันนะตัว mix รุ่นนี้เลยฮะ65เนี่ย นะลูกค้าควรเลือกตัวนี้นะตัวนี้ก็ 4,990 ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางรับประกันให้ลูกค้า 1 ปีเอฟเฟกตัวนี้ 99 เสียงนะเอฟเฟกตัวนี้ดีมากนะถ้าลูกค้าไม่ได้เน้นอะไรมาก เปิดเอาไปเปิดมี mix เปิดเพลงร้องเพลงธรรมดาธรรมดาทั่วไปหน้าบ้านกินเหล้าหน้าบ้านหน้าโรงงานก็มือ ทั่วๆไปลูกค้าก็ควรก็เลือก2ตัวนี้ตัวไหนก็ได้นะเหมาะเลยฮะก็รับประกันลูกค้า1 ปีตัวนี้ก็ 3,900 3,990 มีบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธได้ก็เล่นการ์ด USB ได้แล้วมีอีกตัวนี้มี EQ ด้วยนะ 3,990 นะรับกัน1 ปีส่วนน้องใหม่น้องเล็ก8ช่องเหมือนกันก็มือทั่วๆไปซื้อไปเสริมก็ ลูกค้าก็ควรเลือกตัวนี้ตัวนี้ได้เอฟเฟกต์99 เสียงเหมือนกันเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้นะตัวนี้ก็เล่นง่ายตัวนี้ออกมาใหม่นะลูกค้ารับประกันให้ลูกค้า1 ปีนะก็ 2,990 นะตัวนี้ออกใหม่